สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ลุงเนียงก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้น มีสุขภาพแข็งแรงร่างกาย แข็งแรงนะครับ ขอให้มีเงินมีทอง ใช้จ่าย ตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงนะครับ วันนี้ คลิปนี้ลุงเนียงก็จะมา นำ คลิป หน่วยบนนะครับ มาฝากท่านผู้ชม ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ลองนำไปทำ ลองไปพิจารณา ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ จะ ดีหรือไม่ดีก็ ลองเอาไปทำดูได้นะครับ ตามสถิติแล้วหน่วยบนสูตรนี้ ถือว่า เดินยาวพอสมควรนะครับ ถึงขนาด 8-9 งวดนะครับ มาแล้วยังไม่หลุดนะครับ ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่น เหมือนเดิมครับ เช่นเคยตามธรรมเนียมนะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเริ่ม ทำสูตรเลยนะครับ เริ่มคำนวณได้เลยนะครับ วิธีทำนะครับ อันนี้รู้สึกว่า จะบวกเยอะหน่อยนะครับ ก็ลุงเนียงก็ขีดสีแดงไว้ให้แล้วว่าเลขอะไรบวกกันกี่ครั้งกี่ครั้งและบวกกับเลขอะไรบ้าง และสุดท้ายบวกกับเลขอะไรคงที่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ดูเอานะครับ ก็ลุงเนียงก็จะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่น วิธีทำก็ตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวตั้งลงไปนะครับ แล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่1 3ตัวหมุนครั้งที่2 3ตัวหมุนครั้งที่3นะครับ ตั้งลงไปนะครับ วิธีทำก็คือ เอาหลักแสน บวกกัน นะครับแล้วก็มาบวกกับหลัก10 2ครั้ง บวกกับหลัก10ล่าง2ครั้ง บวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่1 1ครั้งบวกกับหลัก10ครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกกับ หลักร้อย ครั้งที่3 1ครั้งบวกกับ หลัก10หมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวกกับ7คงที่นะครับอันนี้ ก็ลุงเนียงขีด หมายไว้ให้แล้วว่าตัวไหนบวกกับตัวไหนนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมลองนำไปทำดูได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้9 2ครั้งก็คือ9 2 18ก็คือ8นะครับ7 2 14ก็คือ4 9 2 18ก็คือ8นะครับ แล้วก็มาบวก8บวก9บวกกัน2ครั้งก็คือ8 8บวก7 2ครั้งก็คือ4นะครับ8บวก4เป็น12 12บวก8เป็น20นะครับ20บวก1เป็น21 21บวก9เป็น30 30บวก6ก็เป็น36 36บวก9เป็น36บวก9เป็น45 45บวก7คงที่ก็เป็น52นะครับ52แล้วเดินหน้าไป1แต้มก็2แล้วก็3นะครับ ก็จะได้ หลักหน่วยบน2ตัวนะครับก็คือ2กับ3นะครับ งวดต่อมาหวยออก ผลปรากฏหวยออกอะไรครับออก812นะครับก็ เข้าที่เลข2หลักหน่วยหลักหน่วยก็คือ2นะครับ หลักหน่วยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ ดูงวดต่อมาเลยนะครับ2 3 2ครั้งก็คือ6 1 2ครั้งก็คือ2 4 2ครั้งก็คือ8นะครับ 6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น16นะครับ16บวก9เป็น25 25บวก3เป็น28 28บวก3เป็น31 31บวก4เป็น35 35บวก7ก็เป็น42นะครับ ผลลัพธ์ก็ได้2เดินหน้าไป1แต้ม2แล้วก็3นั่นเองนะครับก็ได้2กับ3อีกนะครับ งวดต่อมาหวยออก202นะครับหลักหน่วยก็คือ2นะครับ ก็เข้าที่เลข2อีกนะครับ หลักหน่วย ดูงวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมานะครับ72ก็14ก็คือ4ได้0 2 0 2ครั้งได้0 6 2ก็12ได้2นะครับ4บวก0ได้0 4บวก0ได้4 4บวก2ได้6 6บวก5ได้11 11บวก2เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก7ก็เป็น26นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6เดินหน้าเป็น1แต้มก็คือ7นั่นเองนะครับ งวดต่อมาหวยออก446นะครับ446หลักหน่วยก็คือ6นะครับ ก็เข้าที่เลข6นะครับ สูตรนี้ หน่วยบน แค่2ตัวเองนะครับถือว่าเลขน้อยนะครับถือว่าเลขน้อยมากนะครับ เอาไป เป็นแนวทาง ได้ไม่เปลืองตังค์นะครับ ดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ9 2 18ก็คือ8นะครับ4 2เป็น8ก็คือ8 4 2เป็น8ก็ได้8นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก8เป็น24นะครับ24บวก8เป็น32 32บวก6เป็น38 38บวก9ก็เป็น38บวก9ก็เป็น47 47บวก 7ก็เป็น54 54บวก7 54บวก7ก็เป็น61นะครับ61ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1เดินหน้าไป1แต้มก็คือ2นะครับ1กับ2งวดต่อมาหวยออก951นะครับ951หลักหน่วยก็คือ1นั่นเองนะครับก็เข้าที่เลข1นะครับ ก็เข้าที่เลข1นะครับ อ่ะงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ72กับ14ก็คือ4 52เป็น10ก็คือ0 62 12ก็ได้2นะครับ มาดู4บวก0ได้0 4บวก0ได้4นะครับ4บวก2ก็ได้6 4บวก2ได้6 6บวก3ก็ได้9 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวก1ก็เป็น13 13บวก7เป็น20นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นะครับเดินหน้าไป1แต้มก็คือ1 0กับ1นะครับ งวดต่อมาหวยออก990นะครับ3ตัวบนนะครับ ก็ หลักหน่วยก็คือ0นะครับก็เข้าที่เลข0เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมาดูเลยนะครับ5 2เป็น10ก็คือ0 9 2 18ก็ได้8 1 2ได้2นะครับ0บวก8ได้8 8บวก2ได้10 10บวก2เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก7เป็น30 30บวก7เป็น37นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7เดินหน้าไป1แต้มก็คือ8นั่นเองนะครับ7 8นะครับ งวดต่อมาหวยออก097นะครับ097หลักหน่วยก็คือ7นะครับ ก็เข้าที่เลข7ผ่านอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับ สูตรนี้เดินดีใช้ได้เลยนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ งวดต่อมานะครับ2 2เป็น4 9 2 18ก็คือ8 9 2 18ก็คือ8นะครับ4บวก8เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก5เป็น25 25 25บวก5เป็น30 30บวก2เป็น32 32บวก8เป็น40 40บวก7ก็เป็น47นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7เดินหน้าไป1แต้มก็คือ8นะครับได้7กับ8งวดต่อมาหวยออก757นะครับ757นะครับ หลักหน่วยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ ดูงวดต่อมาเลยงวดต่อมา งวดต่อมาคืออะไร งวดต่อมา3 2ก็เป็น6 5 2ก็เป็น10ก็คือ0 8 2 16ก็คือ6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก6เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก1เป็น21 21บวก9เป็น30 30บวก6เป็น36 36บวก7เป็น43นะครับเดินหน้าไป1แต้มก็คือ4นะครับได้3กับ4งวดต่อมาหวยออก544นะครับ544หลักหน่วยก็คือ4นั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดประจำวันที่17เดือนมกราคม 2567 จะได้เลขอะไรเราก็มาดูกันนะครับดูการคำนวณได้เลยนะครับ6 2 12ก็คือ2 4 2เป็น8ก็คือ8 8 2 16ก็ได้6นะครับ2บวก8เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก0เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก8เป็น28 28บวก8เป็น36 36 บวก 7 ก็เป็น 43 นะครับ ก็เป็น 43 นะครับ 43 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 นะครับ เดินหน้าไป 1 แต้มก็คือ 4 นั่นเองนะครับ เอาละครับ เราก็ได้แล้วหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่ 17 เดือนมกราคม 2567 เลขที่ได้ก็คือ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 จะไปจับคู่กับเลขอะไร ก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับ ก็รอดูวันสรุปนะครับว่า 3 กับ 4 ตัวนี้จะได้คู่กับเลขอะไร ซึ่งจะมาเป็นหลักสิบนะครับ สูตรนี้ถือว่าเดินยาวนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ซึ่งลุงเนียงมองว่าสูตรนี้โอเคเลยนะครับ เอาละครับ ยังไงสูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ เอาละคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ